รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักแง่มุมการพัฒนาต่างๆ ของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งในช่วงหลาย EP ที่ผ่านมานะคะ เราได้พาทุกท่านเนี่ยลงพื้นที่นะคะไปชมหลาย ๆ มุมของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อให้รู้จักกับการทำงานมากขึ้น วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Soft Power ค่ะ การแต่งกายคุยกันเบาๆนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นท่ามกลางความสวยงามค่ะ แล้วก็ผู้ที่ร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไป คุณศิริพรชลวานิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอเรียกว่าคุณเอแล้วกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงกระแส Soft Power เนี่ยค่ะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลเองก็มีนโยบายที่จะยกระดับ Soft Power ของไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ทั้งเรื่องของอาหารการกิน วันนี้มาเน้นหนักในเรื่องของการแต่งกายด้วยการใช้ผ้าไทยท่าเรือแหลมฉบังของเราก็มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเป็นนโยบายหลัก ของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งผ่านกันมาถึงการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังของเราเองก็ สนับสนุนโครงการแต่งผ้าไทยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการเราถือว่าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งท่านก็ทรงมีพระราชปณิธานนะคะในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของศิลปหัตถกรรมของ คนไทยนะคะซึ่งจะเป็นชุมชนรากหญ้านะคะ
อืม
ทีนี้ในส่วนของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเองก็มีการจัด ยกตัวอย่างเช่นมีการจัดประกวด คนใส่ผ้าไทยแล้วดูสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นื
อ ม
พนักงานพวกเราทุกคนก็รู้สึกสนุกสนานแล้วก็มันเหมือนเป็นการ challenge ว่าเอาวันนี้เราจะแต่งอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเรากำหนดให้เจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้างเนี่ยต้องแต่งผ้าไทยเนี่ยช่วงวันไหนบ้างอะคะ
ปัจจุบันนี้เลยนะคะเราจะแต่งกายผ้าไทยทุกวันพุธ
อืม
นะคะแต่ว่า เราก็จะมีในช่วงนี้นะคะเราก็จะมีการแต่งกายที่เป็นเสื้อลายดอก
อืม
ซึ่งก็จะเป็นอันนี้จะเป็นโครงการของทางจังหวัดด้วย
อ๋อค่ะในเรื่องของผ้าไทยที่ท่าเรือแหลมฉบังได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานแต่งเนี่ยเรากำหนดไหมคะว่าจะต้องเป็นผ้าไทยแบบไหนแล้วต้องตัดชุดยังไงกางเกงกระโปรงใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อิสระเลยค่ะนะคะก็จะเป็นขอให้เป็นผ้าไทยจริงๆเราเชิญชวนไม่ได้เป็นการบังคับหรืออะไรนะคะเป็นการเชิญชวนแล้วทุกคนก็ยินดีที่จะร่วมใจกันแต่งเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าทุกคนรู้สึกสนุกสนานกับการที่จะมา
อืมอืม
mix and match นะคะก็ การแต่งกายนั้นเป็นผ้าอะไรก็ได้อย่างเช่นผ้าฝ้ายผ้าไหม
อืมอืม
ผ้ามัดหมี่ผ้ามัดย้อมเป็นศิลปหัตถกรรมของแต่ละภาคอย่างเช่นทางภาคเหนือก็จะเป็นแนวล้านนาหรือว่า
อย่างที่คุณเอ๋ใส่อยู่
ใช่ค่ะก็เอ๋จะชอบ จริงๆก็ใส่ได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่า แนวล้านนาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ใส่ง่ายๆแล้วก็หาง่ายนะคะราคาก็เหมาะสมแล้วเราสามารถมา
อืม
mix and match ได้
ค่ะอย่างตัวพิธีกรเองก็ใช้ผ้าจากทางภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นก็จะเป็นดอกนะคะก็จะมีแล้วแต่ว่าความชื่นชอบของแต่ละคนแต่ละบุคลิกนั้นก็แสดงว่าในทุกวันพุธเนี่ยเราก็จะได้เห็นความสนุกสนานในการแต่งกายของชาวท่าเรือแหลมฉบัง
สวยงามนะคะวันนี้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ เวลาเราเห็นเพื่อนพนักงานแต่งกายเราก็จะรู้สึกโอ้มันยังไงอะคะมันสนุกดีในการที่อุ๊ยวันนี้สวยมากทุกคนก็อยากจะให้เขาเรียกอะไรอะคะมันเป็นบรรยากาศที่ดูเป็นกันเองสำหรับผู้มาใช้บริการเขา
อืม
ก็มองนะคะแล้วเขาก็ชอบ
มีเสียงสะท้อนมาไหมคะเวลา
มีค่ะเขาก็ชอบนะคะผู้มาเยี่ยมชมหรือว่าผู้มาใช้บริการเวลาเห็นพนักงานที่ไม่ใช่ ใส่ชุดปฏิบัติงานซึ่งตรงนั้นอาจจะดูมีความห่างไกลใช่ไหมคะพอเราแต่งกายเป็นผ้าไทยก็จะดูมีความน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ
อืม แล้วมีไหมครับอย่างมีหน่วยงานอื่นๆที่มาติดต่องานกับเราแล้วรู้ว่าทุกวันพุธเนี่ยเราจะแต่งกายด้วยผ้าไทยแล้วถ้าเขามาติดต่องานในวันพุธเขาก็จะร่วมแต่งกายด้วยผ้าไทยมา
มีค่ะมีหลายท่านนะคะที่น่ารักมากๆนะคะก็แต่งกายตามวันแล้วก็จะเป็นลักษณะของผ้าไทย ค่ะ
ในมุมมองของคุณเอ๋เนี่ยค่ะเรื่องของ Soft Power แล้วก็เรื่องของการใช้ผ้าไทยถ้าในส่วนตัวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
เอคิดว่าดีมากๆนะคะเป็นโครงการที่จริงๆแล้วส่วนหนึ่งเอให้การสนับสนุนเนื่องจากว่า อย่างที่บอกค่ะอดีตที่ผ่านมาที่เราอยู่ในช่วงโควิดเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะรวมถึงไทยด้วยเนี่ย
อืม
ก็ซบเซาไม่มีการใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นการที่รณรงค์ให้แต่งกายผ้าไทยอย่างน้อยๆเนี่ย ชุมชนที่อยู่ไกลๆพื้นที่นะคะก็ที่เขามีลักษณะงานด้านหัตถกรรมการทอผ้าอะไรพวกนี้
อืม
ก็ยังได้จำหน่ายออกไปบ้างนะคะยิ่งตอนนี้เนี่ยมีการสั่งซื้อกันทางอินเทอร์เน็ตราคาไม่แพงค่ะสำหรับผ้าไทย เป็นชุดเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถใส่ได้พี่จิ๊ดลองนึกดู ตัวอย่างแค่ว่าเอาแค่35ล้านคนครึ่งหนึ่งของประเทศถ้าใส่ผ้าไทยสัปดาห์ละวัน
อืม
นะคะ35ล้านคนเนี่ยพี่จิ๊ดลองคูณไป คือเงินพวกนี้ค่ะก็จะกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนท้องถิ่นได้อย่างน้อยก็ช่วยเขา
อืม
นอกเหนือจากงานด้านเกษตรกรรมนะคะ
เคยมีไหมคะบางทีเราต้องไปรับคณะซึ่งเป็นชาวต่างชาติซึ่งท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะมีการเดินทางมาศึกษาดูงานเยอะแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเขาเห็นเราใส่ชุดไทยผ้าไทยไปรับหรือว่าไปบรรยายเนี่ยค่ะความสะท้อนกลับมาของชาวต่างชาติที่เห็นการแต่งกายของเรา
ค่ะ ช อบนะคะทางชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากแล้วก็ ชอบถ่ายรูปคือจริงๆโดยปกติเรามีการถ่ายรูปร่วมกันอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีคอมเมนต์ออกมาว่าเขาได้แชร์ไปนะมีคนชอบนะ
อืม อืม
ก็ทางเราก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจอะค่ะ
อืม แล้วการลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านตอนนี้แม้แต่ชุมชนต่างๆที่เราดูแลอยู่เนี่ยเขาก็มีการแต่งกายด้วยผ้าไทยกันตลอดอยู่แล้ว
มีค่ะ โชคดีที่ว่าในส่วนของจังหวัดเราเองเนี่ยทางจังหวัดชลบุรีนะคะ เรามีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะพี่จีเพราะฉะนั้นจริงๆผ้าฝ้ายการแต่งกายของทางภาคตะวันออกทางจังหวัดชลบุรีเองผ้าฝ้ายผ้าที่ใส่แล้วสบายๆเนื่องจากว่าของเราเป็นจังหวัดที่ติดทะเลอากาศในช่วงฤดูร้อนอาจจะร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นชุมชน
อืม
ก็มีการนำผ้าไทยมาใส่กันในกิจกรรมที่เราจัดขึ้นร่วมกันนะคะ
ค่ะการแต่งกายด้วยผ้าไทยนะคะเป็นอีกหนึ่ง Soft Power สำคัญที่ในวันนี้ดูเหมือนว่ากระแสมาแรงทีเดียวไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะก็จะเห็นได้ว่าพากันซื้อกางเกงลายช้างลายลิงลายหมาอะไรต่างๆมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปกลับไปกันถือเป็นนโยบายที่ดีแต่ว่าท่าเรือแหลมฉบังนะคะยังไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องผ้าไทยเท่านั้นค่ะเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วเรื่องของเสื้อลายดอกแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการรอบรั้วท่าเรือนะคะ ในช่วงแรกเราคุยกันเรื่องของ Soft Power เกี่ยวกับผ้าไทย และการมีส่วนร่วมของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้คุณเอ๋ก็ได้พูดไปแล้วว่าท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยไม่ได้แค่สนับสนุนเรื่องการแต่งกายผ้าไทยเท่านั้น แต่ว่าในกิจกรรมซึ่งถือเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวศรีราชาระหว่างเดือนมีนาคม เมษายนเนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อน แล้วก็เมืองศรีราชาจะมีกิจกรรมงานกองข้าว แล้วก็งานประเพณีสงกรานต์ศรีมหาราชา เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาอีก
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะเนื่องจากว่าท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยตั้งอยู่ในเขต
ค่ะ
ภูมิภาค ตะวันออกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีนะคะ ถือว่า เป็นเรื่องที่แพร่หลายไปสู่ชุมชนภาคอื่นๆเลยนะคะว่าเรามีกิจกรรมอย่างเช่นบันไหล
อืม
กิจกรรมงานกองข้าวซึ่งเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เป็นอัตลักษณ์ของชาวชลบุรีท่าเรือแหลมฉบังก็ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เองนะคะเนื่องจากภูมิอากาศ
อืม ร้อน
ร้อนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งกายผ้าไทยเนี่ย ผ้าไทยมีสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคืออย่างเช่นผ้าฝ้ายนะคะมันมีความปลอดโปร่งนะคะผ้าไม่แน่นเนื้อไม่แน่นใส่แล้วสบายตัวนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งกายในช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับภูมิอากาศของจังหวัดชลบุรีในช่วงนี้แล้วก็
ใส่แล้วไม่ร้อน อือฮึ อืม
สอดคล้องกับ นโยบายในเรื่องของการจัดกิจกรรม งานพิธีกองข้าวนะคะ
อืมซึ่งถ้าไม่ใช่วันจันทร์ที่จะใส่กันสีเหลืองนะคะแล้วก็วันพุธที่ต้องแต่งผ้าไทย
ค่ะ ค่ะ
วันที่เหลือเราจะใส่กันเป็นเสื้อ
ใส่เป็นเสื้อลายดอกนะคะซึ่งเสื้อลายดอกเนี่ยมีการ
อืม
กำหนดให้ใส่ในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนนะคะสำหรับท่าเรือแหลมฉบังเองเราจะจัด ให้พนักงานเนี่ยได้เชิญชวนให้พนักงานได้ใส่เสื้อลายดอกกันใน2เดือนนี้นะคะก็คือมีนาคมแล้วก็เมษายน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสเข้ามาติดต่องานในท่าเรือแหลมฉบังช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยจะเห็นว่าสีสันสดใสมากๆเลยเพราะแต่ละคนก็ประกวดประชันกันเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่จิ๊กเข้ามาเห็นแล้วรู้สึกว่ามันสดใสขึ้นใช่ไหมคะ
สดใสไอ้ร้อนที่ว่าร้อนมันก็คลายร้อนลงได้
มันก็คลายร้อนแล้วก็ การแต่งกายก็เป็นลายดอกแต่ว่าเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนเดี๋ยวนี้จะมีเป็นลักษณะฟิวชั่น
รูปแบบ
<laughs> ก็คือมีการปรับรูปแบบไปด้วย
ค่ะแล้วอย่างในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีกิจกรรมท้องถิ่นเนี่ยหลายชุมชนเขาจะจัดในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ที่อำเภอศรีราชานะคะจะมีพิธีงานกองข้าวนะคะเราก็ไปร่วมแล้วก็ชุมชนใกล้ๆนะคะแต่ละชุมชนที่จัดกันท่าเรือแหลมฉบังก็จะ
อืม กองข้าว อืม
สนับสนุนในส่วนของการจัดงานนะคะเพื่อให้คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนค่ะ
อืม แล้วในแง่ที่เราทำงานด้านประชาสัมพันธ์ด้วยเราดูตั้งเกือบ30กว่าชุมชนใช่ไหมคะแล้วเราจัดทีมลงกันยังไงคะเพราะแต่ละชุมชนเขาก็จะต้องจัดงานของเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเรามีทีมคือในส่วนของชุมชนแต่ละชุมชนเราจะแบ่งเป็นโซนนะคะแล้วเราก็จะมีทีมผู้บริหารเนี่ยค่ะ
อืม
แบ่งกันดูแล
อืม
อย่างเช่นบางท่านก็ดูแลชุมชนในเขตบางละมุง
ค่ะ
บางท่านดูแลชุมชนตะเคียนเตี้ยยกตัวอย่างนะคะ
ก็ต้องกระจายกันไปให้ได้ทุกชุมชน
กระจายกันไป ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของชุมชนณวันนี้เราถามกับผู้บริหารทุกท่านเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับชาวท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้เนี่ยค่ะยังแน่นปึกเหมือนเดิม
ค่ะ ยังแน่นปึกนะคะก็ ตอนนี้เราต้อง ให้ความสำคัญในการที่CSR กับชุมชนนะคะทุกสิ่งอย่างคือประเด็นก็คือเราต้องสื่อสารไปถึงชุมชนให้ได้รับทราบถึง
อืมอืมอืม
การมีท่าเรือแหลมฉบัง
อืม
การพัฒนาของโครงการท่าเรือแหลมฉบังต่างๆนะคะทำไมต้องมีท่าเรือแหลมฉบัง นะคะการมีท่าเรือแหลมฉบังนั้นจะเกิด ผลประโยชน์อะไรขึ้นกับประเทศชาติแล้วมันจะส่งต่อไปยังชุมชนได้ยังไงตรงนี้เราต้องพยายามสื่อสารเพื่อให้เกิดการเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็
อืม
ชุมชนจะได้รู้จักท่าเรือแหลมฉบังได้ดีขึ้นแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจว่าพื้นที่เป็นของพวกเรากันเองนะของชุมชนด้วยนะไม่ใช่แต่ของการท่าเรือค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าพูดถึงอัตลักษณ์ของชาวแหลมฉบังนะคะที่ทุกคนจะต้องนึกถึงก็คือเรื่องของอาหารทะเล
ค่ะ
อาหารแห้ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการให้ความรู้ในการของเรื่องพัฒนาสินค้าพัฒนารูปแบบหรือว่าการพัฒนากิจกรรมของชาวบ้านยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเราก็มีการจัดบางครั้งนะคะเรามีการจัด ฝึกอบรม
อืม
ให้กับชุมชนนะคะยกตัวอย่างเช่นมีเมนูใหม่ๆเมนูพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในเรื่องของแพคเกจจิ้งเราก็มีการแนะนำว่า
อืม
ปกติอาหารแห้งที่เราเห็นก็คือจะขายใส่ถุงใช่ไหมคะ
อืม
เรามีการนำอาหารแห้งเหล่านั้นมาใส่ตะกร้าให้เกิดความสวยงามเมื่อครั้งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มาตรวจเยี่ยมพื้นที่เราก็จัด ของที่ระลึกเนี่ยค่ะจัดใส่
อืม
ในตะกร้าสวยงามแล้วก็มอบให้ท่านซึ่งท่านก็รู้สึก สวยงามแล้วก็ดีใจที่ได้รับของที่ระลึกเป็นลักษณะนั้นยังดีกว่าพวกบางครั้งเป็นดอกไม้เฉยๆอาจจะไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ท่านทราบว่าเป็นการสนับสนุน
อืม
ชุมชนแล้วก็นำมามอบให้กับท่านค่ะ
ค่ะก็เรื่องของอัตลักษณ์ก็มีหลายอย่างทั้งอาหารของพื้นถิ่นการแต่งกายนะคะซึ่งท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกๆจุดที่มีอยู่เลย
ค่ะ
แล้วในแง่ของงานประชาสัมพันธ์ค่ะต้องถามคุณเอ๋ต่อว่าแล้วในปีนี้ปีงบประมาณนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
การประชาสัมพันธ์เราก็มักจะ ต้องการให้บุคคลทั่วไปสาธารณะนะคะได้รับทราบถึงโครงการการพัฒนาโครงการของท่าเรือแหลมฉบังอย่างที่บอกอะค่ะว่า ท่าเรือแหลมฉบังเป็นของคนไทยเป็นของ
อืม
ทุกคนที่เป็นคนไทยนะคะรายได้ของเรานำส่งรัฐบาลรัฐบาลนำไปบริหารประเทศต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุกคนจงภูมิใจในความเป็นเจ้าของท่าเรือแหลมฉบังแล้วการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังมีอะไรบ้างทุกคนควรจะได้รับทราบ
อืม
ทั่วถึงทั้งหมด
ซึ่งเราก็พัฒนาในสื่อหลายรูปแบบสื่อวิทยุเราก็มีใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกรูปแบบใช่ค่ะ
การรับรู้กันนี้ก็คือดีขึ้นจากแต่ก่อนมาก
ใช่เมื่อก่อนการสื่อสารอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะตอนนี้ทุกคนคือการดูงานก็ การที่นักศึกษามาดูงานหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรคะไปพูดต่อกันได้สามารถที่จะเป็นประชาสัมพันธ์ต่อให้กับเราได้ค่ะ
ค่ะท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้นะคะไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าการมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มจำนวนตู้สินค้าเท่านั้นแต่ว่าการมีส่วนร่วมในท้องถิ่นการพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็การสร้างความรับรู้ว่าท่าเรือแหลมฉบังนั้นเป็นของชาวชลบุรีแล้วก็ของไทยของคนไทยทุกคนนะคะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปคุณศิริพรชลวานิชที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆกับเราขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนใน EP ต่อไปนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักท่าเรือแหลมฉบังในแง่มุมไหนต้องรอติดตามค่ะ